สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับมื้อนี้จะพาลุงชายมาย่างตลาดเรือบินนะครับอยู่แถวๆเขาเรียกอิหยังก่อนเคหะแถวๆเคหะบางพลี
บางปลา
เส้นเทพารักษ์นะครับ ตลาดเรือบินนะครับ มื้อนี้เรามาช่วงแลงเนาะเพราะว่าตลาดเรือบินเขาเจ้าจะมีช่วงประมาณ5
ประมาณ
โมง 6 โมงแลงนะครับแต่ช่วงแลงอากาศจะดีบรรยากาศจะดี
จะสบายจะไม่ร้อนไม่อะไรฮะ
นะครับ เปิดหน้าก็ได้ให้เขาได้เห็นเขาได้เห็นนะ
ยัน
<laughs>
ก็มีถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์กลางคืนนี้จะคนจะเดินกันเยอะมากเลยฮะ
ครับ อ่าฮะ
เดี๋ยววันนี้ให้ลุงชายพาไป เดินดูว่ามีอะไรบ้าง
ลุงชายสิมาหาซื้อหยังมานี่
วันนี้ดูอะไร
ชื่อตรงไหน
<laughs> ส่งในอันเก่าไปหยังมันยากเหรอ
ขอบมันดุ้ง
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ
ข้างในเลยครับ
มา
อัดต่อเลยเหรอ
อันนี้ประดับ
เข้าในเพจลุงเลย
เอา
ยนต์บางปลานะครับอยู่ตลาดเรือบินนะครับอยู่ตลาดเรือบิน
ประดับยนต์บางตา
มีหมดทุกอย่าง
สนามเรือบิน
เขาขายอะไรลุงชาย
ขายอุปกรณ์ตกแต่งรถครับ
ตกแต่งรถ ประดับยนต์บานปลายร้านเฮียตีน้อยครับ
มี แต่ไม่ได้ขายตกแต่งฟันลุงชายนะเพราะลุงชายไม่มี
ฝากติดตามเพจด้วยครับ
มีแต่รถ ปิกอัพนะครับตกมาแต่งได้ครับแต่งซิ่งแต่งอะไรได้รถแต่งไม่รับแต่งนะครับ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
บางปลา
เคฮะเอ้ยแล้ว
บางปลาตลาด
ตลาดเรือบินครับ
ตลาดเรือบินครับ
ตลาดเรือบิน
ตลาดเรือบินครับ
ประดับยนต์บางปลาร้านเฮียตีน้อยครับ
อ๋อประดับยนต์บางปลาร้านเฮียตีน้อยนะครับ
โอ ครับ
ครับเอาไหมเจ้าตัวไหม
ครับ
นั่งบ่ได้แปะ
<laughs> แบบนี้แจมลุงชายสิเอา
ตัวนี้ใช้ได้อยู่
เอาวะ ใช่ปะ
แปลก
เดี๋ยว อย่าเรียกกูขี้เมา
เออ
เพราะร้านเหล้าเรียกกู
เรียกกูขาประจำ
ได้อยู่ดิ
ประจำ
เอาไหม
ได้นะ
ได้
พอใจมีอยู่
นี่อย่าเสือกอย่าเสือกต้องกู
ไวกัน ไวกำลังเมาอัด
ตัวเท่าไหร่ครับ ตัวเท่าไหร่50 บาท
50 บาท
เอารถ
10 ตัวไป
ไฟกำลังเมา
ไวกำลังเมา
ไวกำลังเมา <laughs> ลุงชาย
ต้องเอาสองสีดิ
เออ
เอาตัวนี้ครับ ไอ้ที่เมาอะไร
อย่าเรียกกูขี้เมา
แล้วก็ อ่าฮะ M เนี่ย
เหมาะกับลุงชายไหม
แล้วก็ น้องขึ้นยังเร็วแต่
เราอยากอายผู้สาว
เอากระเป๋าจักใบก่อนมา อยากได้กระเป๋าน้อยๆให้ลุงชายไพ่
นี่บนโต๊ะลอยเดียว
บอแบบเอาน้อยๆนิดเดียว
ถามเพิ่นเบิ่งนะ
พวกนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ลุงชายมีเวลาไหม
เป็นอย่างเลย
เป็นคนมีเวลาไหม
อยากได้ใบใหญ่ๆ
มี
นี่ไงเต็มเลย คนมีเวลา
นี่ไง
จะเอาเท่าไหร่
มาเฮา
แรกเต็มเลย
เดี๋ยวพาไปเบิ่งกางเกงจักตัวกางเกง
ดู
ขายาว
เจอถ้าเจอเสื้อ
ก็ล็อกเสื้อผ้ามันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นเป็นล็อก ของกินหรือเปล่า
เออ
ลุงชัยลุงชัยอยากได้
ใช่เอาปะ
เนี่ย
ลุงชัยอยากได้
เออ
เอาบ่ใส่บ่
คุณ
มาลง
เดี๋ยวจะฉีดซิลิโคนกัน
แฟนจำ
ฮะ
มา
แฟนครับถ่ายรูปลุงชายมานี่
เอาได้ครับหาได้
ถ่ายไหมถ่ายไหมครับ ไม่มาบ่อยนะ
ย่าม
มาไม่บ่อยนะ
<laughs>
โอเคครับผม
อย่ากอดเลย
เข้าไปดูตัวเองด้วยในช่อง YouTube ไม่เห็นหนาครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวลงในช่อง YouTube นะครับผม
นี่แม่ตั้ม
ฮะ
นี่อยากได้แบบนี้
อันชื่อให้แบบที่
โอ้ยของผู้หญิง โอ้เบิ่งเนี่ย
เออ
เบิ่งเราอยากได้เบิ่งแนวเราอยากได้เอาไปใกล้ๆ
นี่นะครับเออ เออ
สีชมพู
บ่แมน
เบิ่งเราอยากได้
บ่แมน
สีไหน
แบบที่
อย่างนี้ร้อนเกิน
โอ้ มันของผู้หญิง เจ้าก็ได้
เอาแบบไหน
เอา
นี่ก่อนแล้ว
หย่อนก่อนหย่อนก่อน
เดี๋ยว
โอ้ย
มาแบบไหนลุงชายมาแบบไหน
เอาแบบที่มันแก้ง่ายๆเนี่ยย่ำปวดขี้อ่ะ
<laughs> ตามปากกาเด้อคือวะ
พวกนี้ตัวเท่าไหร่ครับ190ลุงชายใส่ L ใดวะ L เท่าไหร่วะ
แข็งว่าดูนิ่มไหม
เออใช่
29วะอันนี้30ต้องเอา L หน่อยกว่านี้
ขาแผ่นก็นี่ว่าได้บ่
ไว้ย่ำออกงานเอาไปย่ำออกงาน
ขาแผ่นก็นี่เนี่ยบ่ต้องม้วน
ไอ้เจ้า
ก็สั่นก็อยู่ข้างบน
ขาเนี้ยก็สามารถจะเอื้อนว่ากางเกงขาเนี้ย
ตัวที่สองนะ
เออ
บ่ต้องเหยียบไง
<laughs> แฟนคลับ
ที่เอากางเกง
ลุงชาย
ขาสั้นแบบนี้
แฟนคลับมัน
ขาสั้นเป็นขาสั้นนะครับ
ยิ้มดูยิ้มยิ้ม
เป็นขาสั้น
ยิ้มสยอง
พวกขาสั้นเท่าไหร่ครับ
เชียร์
ข้อกัน
ถ่ายรูปหน่อยเร็ว ออกมา ลุงชายออกมาถ่ายรูป
ลุงชายรัชน
ลุงชาย
ไม่ใช่ใส่ L เท่าไหร่วะ
นะแต่สั้นครับ
ครับอ้าวถ่ายรูปกับเพื่อน
ประมาณนี้ L เท่าไหร่ครับ
โอ้ย บ่ตรงแล้ว
ยิ้มยิ้ม
ลุงชายมือลบผมหน่อยครับ ได้ เอานะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เฮ็ดหนาผีเฮ็ดหนาผี
ครับ
ลุงชายมา
ไปลองกางเกง
ลอง กางเกงขาสั้นก็ได้มานี่ยับมานี่
เออ
ได้วะ
ได้อยู่
เออแบบนี้ก็ได้ ยับออกงานป่ะ มันเข้ากับ
สีใดคือ
เอาที่มันเข้ากับเสื้อ
สีใด
พี่เก่งเลือกยีนไม่เป็นอ่ะเอาสีไหน
ฮะ สีไหนเหมือน
ยิงลุงชายแกเน้นสีขาวๆไว้ดีกว่าน้ำเงินอ่อนอะไรเงี้ย
ฮะ
น้ำเงินอ่อนอะไรเงี้ยเพราะลุงชายแกจะเปื้อนง่าย
สีที่มันเปื้อนยากๆไหม
ใช่ป่ะจะแนวมันจะเปื้อนง่ายอะไรง่ายเอาสีอ่อนไว้ดีกว่า
เราใส่มันก็ลามลามดิ
ปาด
มันก็โอเคเลย
อุ้ยโก้แต่ว่าใส่ออก
ว่าจะบ่ลง
ลองบ่
เขา
รถทับกันเลยสองตัวเลย
แล้วเอาลองสวมเขาเบิ่งนี่ไม่ใช่ลองสวมเบิ่ง
ลองได้ไหมครับ ลองได้ ลองได้เนอะ
ลองสวมเบิ่ง
โอ้ย
<laughs>
ส่งในเว้ยลุงไม่แก้กลางตลาด
เออ
กำลังให้ลอง
กับดู อ่ะ
โอ้ยใส่กางเกงกับนี่ ได้อยู่นะ
ปาด โก้ใช่ปะ
ผ่าน
ได้อยู่รวมบ่
บ่รู้ว่านี่พลาสติกกระดุมนี่
ที่นางง่ายอยู่ดิ
โอเคครับเอาตัวนี้
อืม
<laughs> เอาตัวนี้แหละ
ได้ปะนั่งได้ปะ
190
ต่อ
ครับ ห่อให้ด้วย
<laughs> เขาไม่ได้เอิ่นฮอเขาเอิ่นใส่ถุง
ลุงชายปกติใส่ถุงไหม
ปกติใส่ถุงไหม
ปกติก็ไม่ใส่ถุง
ใส่ถุงปะ
บ่
ไม่ใส่อะสดเลย
รถตัวยางขามขามันย่อยใส่
เมื่อยว่ะยังก็นั่งสอบรับ
โอ้ย จักทางออกอยู่ไสเนาะ
หารถ
ไปต่อเราไปต่อดีกว่า
ทางออกอยู่ไส
เสื้อไม่ได้เลยเสื้อดำไม่ได้
เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวจักหน่อยหาซื้อแล้วกิน
ฝากเพจไลฟ์เอยูทูบด้วยนะครับของลุงชายและชานนท์ครับผม ร้านเหล้าเลย ขายดีเลยอ่ะ
นี่อยู่
หาลูก ไปต่อนะครับไปต่อ
น้องชาย
ถ่ายรูปให้หน่อย
แฟนครับ
ตำเพื่อน ใต้ข้างหน้าเลย
เอาบอลลุงชายเนี่ย
หน้าร้านเลยหน้าร้านเลย
เอาไหม
ฝากเข้าไปดูในไทอีสานอินดี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาลงประมาณ
ย้อนแสงนะ หนึ่งสอง
ย้อนแสง
ย้อนแสงมาทางนี้ อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
ต้อง
ลุงชายถือโปรโมทถือ
ต้องปิดไอ้
แหนพ่อได้ไหมแหนพ่อได้ไหม
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณมากครับ
ใครผู้ใดมา
ได้ยังได้ยัง
ฮะ
ได้ยัง
ได้อะไรบ้าง
เฮ้ยกางเกง
กับเสือชุดหนึ่ง
เสื้อ
หาซื้อเสือผ้าให้ได้ไหม
ไอ้แต่ผู้สาวแล้ว
กินแล้วอย่าขันเด้อ
โอ้บ่มีกัน
บ่ ลองชิมมาก่อน ขาหนึ่ง
อร่อย
ได้กินหันหา
อร่อยไหม
แซ่บบ่
ยำได้ปะล่ะ
แซ่บบ่
ลืมบอกไม่ฟัน
แซ่บเด้อไปโปรโมทให้พ่อมนกกระทา
ร้านหยัง
นกกระทาหันอุดร นกกระทาหันอุดร จ้านกกระทาหัน
เดี๋ยวโปรโมทให้
จ้าอย่าลืมเด้อ เดี๋ยวสิกดไล่ให้
เอาบันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ รอเบิ่งใน YouTube นะครับ
จ้า
น่าจะประมาณ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า จ้าเอาสิเจ้าไม่ยัง ทุกข่อยเบิ่งซุมือ
ขอบคุณครับ
วางสถานเพลง
จ้า
ได้ได้
ตายแล้ว ดูทุกวันเลย
ขอบคุณครับ ตอนนี้มี YouTube ก็มีนะครับ
ใช่ค่ะ
คนแม่ค้าร้านพุ่นกับแม่นเนี่ย
อะไรครับ อะไรครับ เดินได้เลยครับ
ไปมาจากไหน
มาเดินซื้อของในตลาดนะครับ
ถ่ายได้เลยนะคะ
หนึ่งสอง เดี๋ยวเผื่อไว้ก่อนแป๊บนึงนะครับ น่าจะกำลังลง
เดี๋ยวตาตามไปแป๊บนึง
สดบ้านแถวหอมหวานอร่อยจ้าเชิญจ้า น้ำตาลสดบ้านแถวหอมหวานอร่อยจ้าเชิญจ้า
เดี๋ยวลงมีใน YouTube นะ
น้ำตาลสดบ้านแถวหอมหวานอร่อยจ้า
อ้าว สำหรับมื้อนี้พวกเราก็ ยังอ้อมตลาดแล้วเรียบร้อยนะครับจะสิพากันกลับมื้อนี้ได้หยังแหน่มื้อนี้
วันนี้
ได้หลายส่งยิน
ได้กางเกงนะครับแล้วก็เสื้อ
ได้เสือเพื่อจะออกงาน
ซื้อเสื้อให้เรากับกางเกงให้เราชุดหนึ่งนะครับซื้อเสื้อผ้าให้ชุดหนึ่งแล้วก็ใต้
ได้ออกงานครับ
ครับ หิวข้าวบ่พาไปหากินข้าว
บ่
บ่ทันได้หิวบ่
อยู่ไปหากินที่บ้านดีกว่า
เพราะว่ากินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านเฮา
ผู้ใด อยู่แถวนี้ยังบ่ทันได้เคยมานะครับตลาดเรือบินนะครับอยู่แถวเขตเทพรัตน์
ตลาดไงครับ อย่ามาคนเดียวเด้อ
แถวบางปลาเขาเอิ้นแถวบางปลานะครับผู้ใดอยากมาก็มาได้นะครับผมตลาดใหญ่ของหลายอีหลีแล้วก็ของราคาถูกนะครับบ่เป็นเสื้อผ้าแนวกินพวกอิหยังต่างๆนานานะครับราคาถูกหลาย
หลงเด้
นะครับ วันนี้พาลุงชายมาว่าสิพาเลาเหมาไปเบิดตลาดอยู่ แต่เงินบ่มีก็เลยบ่ได้เหมา
ผ่านไหมใกล้หมดอายุก็มีเด้
<laughs> เดี๋ยว เกี่ยวหยังกับผ้า
เอ้าเขาแบ่งขายอยู่เนาะ
มื้อนี้ว่าสิมาหาซื้อกางเกงในได้กางเกงในบ่ได้ซ้ำ
บ่
<laughs>
หนังก็บ่เชื่อใจนี้
ใช้ ใช้กาวเท้าเหมือนเดิม
เออ ใช่ครับ
ตลาดจิจู
บ่างั้น อันนี้
โอเคสำหรับมื้อเอ้ายืนดีๆก่อนสำหรับมื้อนี้พวกเราก็ขออำลาเดี๋ยวไปรอเบิ่งคลิปหน้านะครับผม
ครับผม
ว่าพวกเราจะพาไปไสแหน่นะครับสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับผม